สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปยุคกรุงศรีอยุธยา เพื่อทำความรู้จักกับพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่งของไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพระองค์ดำ พระองค์ไม่ใช่แค่กษัตริย์นักรบธรรมดา แต่ยังเป็นวีรบุรุษที่กอบกู้เอกราชไทยจากพม่า แล้วพระองค์ดำในวัยเด็กเป็นอย่างไร มาดูกันครับ ท่ามกลางแสงอาทิตย์อันอบอุ่นของกรุงศรีอยุธยา เสียงลมพัดผ่านทุ่งนาและวัดเก่าแก่ มีพระบรมราชานุสาวรีย์องค์หนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ณทุ่งภูเขาทอง ใบหน้าของพระองค์เคร่งขรึม แต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ นี่คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพระองค์ดำ พระองค์ไม่ใช่เพียงนักรบ แต่เป็นผู้กอบกู้เอกราชไทย ผู้ซึ่งจะเปลี่ยนชะตากรรมของชาติทั้งหมด วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปทำความรู้จักกับพระองค์ ตั้งแต่วัยเยาว์จนถึงวันขึ้นครองราชย์ ปีพศสองพันเก้าสิบแปด พระองค์ดำประสูติณพระราชวังพิษณุโลก พระราชบิดาคือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช พระราชมารดาคือพระวิสุทธิกษัตรี พระองค์เกิดมาในราชวงศ์ที่เต็มไปด้วยเกียรติยศ แต่ชีวิตไม่ได้ง่ายดาย เมื่อพระองค์มีอายุเพียงเก้าพรรษา ต้องเดินทางไกลไปยังหงสาวดี ประเทศพม่า เพื่อเป็นองค์ประกัน ลองจินตนาการเด็กชายวัยเก้าปี ที่เพิ่งเริ่มเรียนวิชาต่างๆ ต้องจากบ้านเกิดและครอบครัว สู่เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยปราสาทสูงตระหง่าน เสียงทหารเดินแถวและเสียงม้ากระทืบพื้น แต่แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย พระองค์ดำไม่ได้ละทิ้งความมุ่งมั่น พระองค์เริ่มเรียนรู้ยุทธศาสตร์ การปกครอง และศิลปะการทหารจากพระเจ้าบุเรงนอง ทุกวันในหงสาวดี พระองค์ดำต้องตื่นแต่เช้า เรียนรู้ทั้งภาษา วัฒนธรรม และการทหาร พระองค์จะถูกพามาฝึกยิงธนู ฝึกบังคับม้า และเรียนรู้การวางกลยุทธ์รบกับผู้ช่วยทหาร ลองจินตนาการพระองค์ยืนอยู่บนสนามกว้าง แสงแดดส่องลงบนดาบที่ถืออยู่ มือข้างหนึ่งจับบังเหียนม้า อีกข้างหนึ่งถือดาบหรือธนู ในขณะที่เด็กชายคนอื่นอาจเล่นเกม พระองค์กลับต้องฝึกฝนร่างกายและความคิดให้พร้อมสำหรับอนาคตของชาติ แม้จะเหนื่อยล้า แต่พระองค์ดำมักจดจำภาพบ้านเกิดและคิดถึงประชาชนไทย ความคิดเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้พระองค์ตั้งใจฝึกฝนอย่างไม่ลดละ
เสียงระฆังไม้ดังขึ้นเบาๆ คล้ายเป็นสัญญาณเริ่มชั้นเรียน ห้องเรียนไม้โบราณที่ปูพื้นด้วยเสื่อ เสาไม้แกะสลักเล็กน้อย แสงเทียนส่องลอดจากหน้าต่างแคบๆ สร้างบรรยากาศเงียบขรึม พระองค์ดำประทับนั่งอยู่แถวหน้า ข้างๆมีเด็กๆชาวหงสาวดีนั่งเรียนด้วยกัน ครูชาวพม่าผู้สูงวัย ยกแผ่นไม้ขัดมัน เขียนด้วยฐานดำเป็นอักษรพม่าโบราณ แล้วออกเสียงทีละพยางค์ทุกเช้า พระองค์ดำจะต้องนั่งท่ามกลางบุตรหลานขุนนางชาวพม่า เรียนรู้ตั้งแต่ตัวอักษร จังหวะการสะกด ไปจนถึงการสนทนาในชีวิตประจำวัน แต่สำหรับพระองค์ ทุกคำมิใช่เพียงแค่ภาษา หากแต่คืออาวุธทางปัญญา พระองค์จดอักษรบนแผ่นไม้ด้วยชอล์กขาวอย่างตั้งใจ สลับกับภาพการขยับริมฝีปาก ฝึกออกเสียงตามครู บางครั้งผิด ครูแก้ไข พระองค์ยกมือประนมเล็กน้อย แล้วเริ่มใหม่
ณห้องโถงรับแขกของราชสำนักหงสาวดี เด็กๆถูกพาไปนั่งฟังการประชุมเล็กๆของขุนนาง พระองค์ดำไม่พูด แต่สังเกตทุกถ้อยคำ จับท่าทีของผู้ใหญ่ สายตาพระองค์เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พระองค์เรียนรู้ว่าภาษาไม่ใช่แค่ถ้อยคำ แต่คือการอ่านน้ำเสียง ท่าที และสายตา ศิลปะแห่งการเจรจาที่ต่อมาจะกลายเป็นคุณสมบัติสำคัญของแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ ชีวิตประจำวันกับเพื่อนๆ หลังเลิกเรียน เด็กๆรวมกลุ่มเล่นเกมพื้นบ้านพม่า มีทั้งการร้องเพลง ท่องกลอน และเล่านิทาน พระองค์ดำบางครั้งหัวเราะอย่างเด็กๆ บางครั้งกลับเงียบเพื่อสังเกต ในหมู่เพื่อนพระองค์ดำมิได้แสดงตนว่าเป็นเจ้าชายจากอยุธยา แต่เลือกเรียนรู้ทั้งภาษาทั้งนิสัยใจคอของผู้คน การอยู่ร่วมกับศัตรูในวันนั้น กลายเป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับการเป็นผู้นำในอนาคต ในสมุดไม้ ซึ่งเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนของพระองค์ เทียนค่อยๆละลายลง พระองค์ยังคงนั่งฝึกสะกดคำและท่องประโยคอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ในทุกถ้อยคำที่ท่อง ทุกวัฒนธรรมที่ซึมซับ คือการวางรากฐานให้เจ้าชายพระองค์หนึ่ง กลายเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในกาลต่อมา
แม้จะอยู่ในฐานะเชลยกษัตริย์ พระองค์ดำก็หาได้แยกตนออกจากเด็กๆชาวหงสาวดีไม่ ยามว่าง พระองค์ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน และในแต่ละวัน พระองค์ไม่ได้เพียงเล่นสนุก แต่ยังได้เรียนรู้ทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่น การละเล่นพื้นบ้าน การแข่งวิ่งและละเล่นไม้ไผ่ เด็กพม่าเชิญชวนพระองค์ร่วมแข่งวิ่งไล่จับ พระองค์ดำวิ่งคล่องแคล่วฝีเท้าเร็ว แต่แฝงไว้ด้วยการเล่นอย่างยุติธรรมไม่เอาเปรียบ บางครั้งยังช่วยเพื่อนที่หกล้มให้ลุกขึ้นเล่นต่อ พระองค์เรียนรู้ว่าความสนุกนั้นมิใช่การเอาชนะเพียงอย่างเดียว แต่คือการมีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน และเคารพเพื่อนร่วมเล่น นี่คือรากฐานของภาวะผู้นำที่รู้จักทั้งชัยชนะและมิตรภาพ หลังละเล่น เด็กๆนั่งล้อมวงใต้ร่มไม้ บ้างแบ่งข้าวต้มมัด บ้างหยอกล้อกันด้วยภาษา พระองค์ดำพยายามสอดแทรกคำภาษาไทยเล็กน้อย แล้วเรียนรู้คำตอบเป็นภาษาพม่า กลายเป็นเหมือนเกมการแลกเปลี่ยนภาษา ทุกการสนทนาคือการเชื่อมความสัมพันธ์ พระองค์ดำมิได้เพียงท่องจำจากครูในห้องเรียน แต่ยังฝึกภาษาและวัฒนธรรมจริงๆจากเพื่อนรอบตัว ทั้งสำเนียง คำพูด และอารมณ์ขัน การเรียนรู้ศิลปะการแสดงและดนตรีพื้นบ้าน เพื่อนชาวพม่านำเครื่องดนตรีเล็กๆ เช่น กลองมือหรือซอพม่ามาบรรเลง เด็กๆร้องเพลงพื้นบ้าน พระองค์ดำพยายามร้องตาม แม้สำเนียงยังแข็งๆ ทุกคนหัวเราะ แต่ก็ชื่นชมที่พระองค์กล้าเข้าร่วม จากเสียงหัวเราะ พระองค์ได้เรียนรู้ความสำคัญของการเปิดใจ การก้าวข้ามความแตกต่าง เพื่อเข้าใจผู้อื่น สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นทักษะสังคมที่ล้ำค่าสำหรับกษัตริย์ที่จะต้องนำคนต่างเชื้อชาติ ต่างภาษาในอนาคต การเล่นเชิงกลยุทธ์ เกมหมากรุกไม้ เพื่อนๆนำกระดานหมากรุกแบบพื้นบ้านมาเล่น พระองค์ดำตั้งใจจับหมากทีละตัว มองเกมเหมือนการรบ บางครั้งแกล้งยิ้มเจ้าเล่ห์ทำให้เพื่อนหัวเราะ แต่ในทุกตาพระองค์จะวิเคราะห์อย่างจริงจัง แม้เป็นเพียงเกม แต่สำหรับพระองค์มันคือแบบฝึกหัดของสมอง การคาดการณ์ การคิดล่วงหน้า และการเข้าใจคู่ต่อสู้ สิ่งที่เริ่มจากเกมเด็กๆวันนั้น กลายเป็นยุทธศาสตร์การศึกที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้า เด็กๆ แยกย้ายกลับบ้าน พระองค์ดำยืนมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสี บนใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ แต่สายตาแฝงความมุ่งมั่น ท่ามกลางเสียงหัวเราะและเกมเด็กๆ พระองค์ดำซ่อนอยู่กับความจริงที่ว่า สักวันหนึ่ง พระองค์จะต้องกลับไปในฐานะกษัตริย์นักรบ และทุกบทเรียนทางสังคม คือการเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน
เมื่อพระองค์ดำย่างเข้าสู่วัยหนุ่ม เลือดนักรบได้เบ่งบานเต็มเปี่ยม ทุกวันของพระองค์เต็มไปด้วยการฝึกฝน ทั้งกำลัง กายใจและปัญญา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเส้นทางที่ฟ้าได้ลิขิตไว้ การฝึกศิลปะการต่อสู้ พระองค์ดำกำดาบเหล็ก ฝึกฟาดกับเสาไม้จนเศษไม้แตกกระจาย ขณะพระองค์หมุนตัวฟันดาบ ต่อสู้ประชันกับครูฝึกในสนาม เหงื่อไหลอาบใบหน้า แต่แววตาเปล่งประกายมั่นคง พระองค์มิได้เพียงเรียนรู้การจับอาวุธ หากแต่ศึกษาอย่างลึกซึ้ง ทั้งดาบ หอก ธนู และการขี่ม้า ทุกท่วงท่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และทุกสมาธิกลายเป็นเกราะปกป้องจิตใจ
การฝึกม้าและเข้าสู่การฝึกบังคับช้างศึก พระองค์ดำทรงขี่ม้าพุ่งทะยานไปในทุ่งโล่ง ลมพัดกรายผ้าคลุม ขณะพระองค์ประทับบนคอช้าง ควบคุมด้วยความสง่างาม เพื่อนทหารหนุ่มๆส่งเสียงเชียร์อย่างเคารพ เพราะในสงคราม ม้าคือปีก ช้างคือกำแพง พระองค์เรียนรู้การสื่อสารกับสัตว์ศึกเหล่านี้ จนสามารถควบคุมได้ดุจร่างกายส่วนหนึ่งของพระองค์เอง แม้เป็นนักรบ แต่พระองค์ยังคงความอ่อนโยนต่อไพร่พล พระองค์เดินเข้าไปช่วยเหลือทหารใหม่ที่ล้มลงระหว่างฝึก เสียงหัวเราะเบาๆเมื่อพระองค์พูดปลอบใจเพื่อนร่วมรบ บางค่ำคืน พระองค์นั่งสนทนากับเพื่อนๆรอบกองไฟ แบ่งปันทั้งข้าว ปลา อาหาร และความฝัน แม้จะทรงเป็นเชื้อพระวงศ์ พระองค์กลับไม่ถือพระองค์ เลือกที่จะอยู่เคียงข้างไพร่พลในทุกมื้ออาหาร หัวเราะด้วยกัน เหน็ดเหนื่อยด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้พระองค์ได้รับความรัก ความศรัทธาจากทุกผู้คน พระองค์นั่งสงบอยู่ลำพังที่ศาลาไม้ มองจันทร์สว่าง พระหัตถ์ลูบไปบนแผนที่อยุธยาที่วางอยู่ตรงหน้า แววตาเต็มไปด้วยความคิดถึงบ้านเกิด และความมุ่งมั่นที่จะกลับไป ในความเงียบสงัด พระองค์มักคิดถึงแผ่นดินอยุธยา พระราชบิดา พระมารดา และพี่น้องที่ยังรออยู่ ไฟแห่งการกู้ชาติได้ถูกจุดขึ้นแล้ว และทุกลมหายใจในวัยหนุ่มนี้ คือการเตรียมพร้อมเพื่อวันนั้น เข้าสู่เช้าวันใหม่ พระองค์ดำสวมเกราะนักรบเต็มยศ ยืนบนคอช้างศึกท่ามกลางสนามฝึก ทหารนับร้อยคุกเข่ามองพระองค์ด้วยความศรัทธา แสงอาทิตย์ส่องกระทุบเกราะจนพระองค์เปล่งประกายดุจวีรบุรุษ วัยหนุ่มของพระองค์ดำมิใช่เพียงช่วงเวลาแห่งความฝัน แต่คือการหล่อหลอมบุคลิกของนักรบผู้กล้า ผู้ที่จะกลายเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์นักรบผู้ปลดปล่อยชาติไทยให้เป็นไทยอีกครั้ง หลังผ่านการเป็นเชลยที่หงสาวดี และกลับคืนแผ่นดินอยุธยา พระองค์ดำก้าวเข้าสู่วัยหนุ่มเต็มตัว และเมื่อพระราชบิดาสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชสวรรคต บัลลังก์อยุธยาก็ตกเป็นของพระองค์อย่างเต็มภาคภูมิ ภาพโถงใหญ่ภายในพระบรมมหาราชวัง แสงตะเกียงและควันธูปส่องสะท้อนกับผนังสีทอง พระองค์ดำสวมเครื่องทรงเต็มยศก้าวช้าๆสู่บัลลังก์ ขุนนางข้าราชบริพารกราบลงพร้อมเพรียง พระสงฆ์สวดเจริญชัยมงคล เสียงดนตรีปี่พาทย์ดังหนักแน่น ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม พระองค์ดำเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ภายใต้พระนามว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บัลลังก์ทองที่เคยถูกมองว่าอ่อนแอ กลับมีนักรบหนุ่มผู้ทรงมุ่งมั่นขึ้นครอง ใบหน้าขุนนางต่างฝ่าย บางคนยิ้มดีใจ เห็นความหวัง บางคนสายตาหวาดระแวง กังวลว่าจะนำบ้านเมืองไปสู่สงคราม ใบหน้าพระองค์นั่งบนบัลลังก์ พระเนตรสงบนิ่ง แต่ลึกๆ แฝงด้วยไฟแห่งการกู้ชาติ แต่การครองราชย์ครั้งนี้หาใช่เพียงเกียรติ หากคือภาระอันยิ่งใหญ่ ที่ต้องเผชิญทั้งศัตรูภายในและต่างแดน เพราะเบื้องหน้าคือความท้าทายจากหงสาวดี และเบื้องหลังคือความไม่มั่นคงในบ้านเมืองของเราเอง พระองค์ลุกขึ้นจากบัลลังก์เดินไปที่หน้าต่างบานใหญ่ มองออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แสงอาทิตย์สาดกระทบพระพักตร์ เสียงปี่พาทย์ดังแผ่วลง พระองค์ทรงเอ่ยกับขุนนางผู้ใหญ่ อยุธยาจะไม่ใช่เมืองขึ้นของใครอีกต่อไป
แผ่นดินนี้จักเป็นอิสระ และเลือดเนื้อของเราจะเป็นกำแพงปกป้องชาติบ้านเมือง ทหารหนุ่มๆคุกเข่าลง ก้มศีรษะด้วยความศรัทธา แววตาเต็มไปด้วยความหวังและแรงฮึกเหิม พระองค์ดำในชุดเกราะนักรบ ยืนเคียงช้างศึกกลางสนามกว้าง เสียงกลองศึกดังสนั่น เตรียมสู่การรบในอนาคต จากเจ้าชายผู้เคยเป็นเชลย วันนี้ได้ก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์นักรบ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้สาบานว่าจะทำให้แผ่นดินไทยกลับมาเป็นไทย ด้วยเลือด เนื้อและชีวิตของพระองค์เอง
เหนือทุ่นกว้าง มีหมอกอ่อนๆ และเสียงแม่น้ำลำคลอง ทหารไทยและช้างศึกประจำการรอบกรุงศรีอยุธยา พระองค์ดำทรงม้าพร้อมเกราะนักรบ สายตาเฉียบคม หลังขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงตระหนักทันทีว่า บ้านเมืองต้องรอดพ้นจากการถูกกดขี่ ทัพพม่าได้รุกรานกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานาน พระองค์ทรงรวบรวมกำลังพล และวางกลยุทธ์รบอย่างรอบคอบ ทุกยุทธการมิใช่เพียงการต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่คือการกอบกู้เอกราชของชาติ ศึกยุทธหัตถีณสนามรบ กองทัพไทยและพม่าเผชิญหน้ากัน พระองค์ดำทรงช้างศึกสีน้ำตาลเข้ม ทรงดาบในมือ พระเจ้าบุเรงนอง ทรงช้างคู่ต่อสู้ ฝีมือเฉียบขาด ศึกยุทธหัตถี การต่อสู้ที่กลายเป็นตำนาน พระองค์ทรงช้างออกสู่สนามรบเพียงลำพัง ฟาดฟันพระเจ้าบุเรงนองโดยตรง ชัยชนะครั้งนี้มิใช่เพียงชนะในสนามรบ แต่เป็นชัยชนะของจิตวิญญาณไทย และเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพที่กลับคืนสู่แผ่นดินอยุธยา หลังจากกอบกู้เอกราช พระองค์มิได้หยุดอยู่เพียงแค่ปกป้องเมือง แต่ยังขยายอาณาเขตของกรุงศรีอยุธยาไปสู่หัวเมืองสำคัญ เช่นล้านนาที่ตั้งอยู่ทางเหนือ ปัตตานี และนครศรีธรรมราชทางใต้ ทุกการขยายอาณาเขตมิใช่เพียงการพิชิต แต่เพื่อสร้างความมั่นคงและความสงบสุขแก่ประชาชนในดินแดนเหล่านั้น พระองค์ทรงม้าผ่านเมืองต่างๆ ทักทายเจ้าเมืองและราษฎร นักรบไทยติดตามปกป้องเมืองอย่างเข้มแข็ง แผนที่เคลื่อนไหวแสดงอาณาเขตที่ขยายออกไปทีละหัวเมือง การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ณ ท่าเรืออยุธยา มีเรือสำเภาจอดเรียงราย คณะทูตต่างประเทศเดินทางเข้ามาพร้อมผู้แปลและผู้ติดตาม พระองค์ทรงตระหนักว่าการปกครองอาณาจักรมิใช่เพียงศึกสงครามภายใน แต่ต้องมีความสัมพันธ์อันดีทางการทูตกับต่างประเทศ พระองค์ทรงส่งคณะทูตไปยังต่างแดน เช่นฮอลันดา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าและการทูต นี่คือจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงอยุธยากับโลกภายนอก พระองค์ดำทรงนั่งรับคณะทูต ต่างชาติค้อมศีรษะเคารพ เรือสำเภาแล่นออกจากท่าเรือ สัญลักษณ์ของการเชื่อมสัมพันธ์และการค้าขาย พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมิได้จำกัดเพียงการรบ แต่ครอบคลุมทั้งการปกป้องเอกราช การขยายอาณาเขต และสร้างความสัมพันธ์กับต่างชาติ ทุกการกระทำของพระองค์ หล่อหลอมให้กรุงศรีอยุธยากลับมาเจริญรุ่งเรือง และเป็นมรดกแห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกคน
แม้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ไม่ได้ลืมการฝึกจิตใจ พระองค์เริ่มวันด้วยสมาธิและธรรมะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับทุกความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น พระองค์ออกไปฝึกยิงธนู ท่ามกลางสนามโล่ง พระองค์ทรงขี่ม้า พุ่งฝึกซ้อมอย่างจริงจัง แต่ยังมีความสง่างาม บางครั้งพระองค์ตรวจอาวุธ และปรับปรุงเกราะด้วยพระองค์เอง นอกจากบริหารบ้านเมือง พระองค์ยังใส่ใจฝึกฝนร่างกาย ยิงธนู ฝึกขี่ม้า หรือฝึกต่อสู้ด้วยดาบ นี่ไม่ใช่เพียงการฝึกนักรบ แต่เป็นการรักษาความพร้อมของกษัตริย์ผู้ต้องปกป้องชาติ
เวลาส่วนตัวและพักผ่อน ภาพพระองค์นั่งในสวนเล็กๆของพระราชวัง ทรงจิบชา ชมดอกไม้ ฟังเสียงนกร้อง หรือเขียนบันทึก บางครั้งมีนักปราชญ์หรือขุนนางผู้ใกล้ชิด มาพูดคุยเรื่องปรัชญา วัฒนธรรม หรือยุทธศาสตร์ แม้เป็นกษัตริย์ พระองค์ยังคงต้องการเวลาเงียบสงบ เพื่อคิดทบทวน วางแผน และเชื่อมโยงใจของพระองค์กับประชาชน นี่คือช่วงเวลาที่พระองค์เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง แต่เต็มไปด้วยความคิดอันยิ่งใหญ่ การศึกษาและทักษะส่วนตัว จะเห็นได้บ่อยครั้งว่า พระองค์ทรงนั่งเรียนรู้การอ่านแผนที่ ศึกษาภูมิศาสตร์ และยุทธศาสตร์ บางครั้งฝึกภาษาหรือแลกเปลี่ยนความรู้กับทูตต่างชาติ พระองค์ยังใช้เวลาอ่านตำราการปกครองและประวัติศาสตร์ เพื่อพัฒนาปัญญา ชีวิตส่วนพระองค์มิใช่เพียงความสงบ แต่เป็นช่วงเวลาสำคัญของการเรียนรู้ พระองค์เตรียมทั้งยุทธศาสตร์ การปกครอง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทุกสิ่งล้วนเพื่อให้การตัดสินใจในฐานะกษัตริย์ แม่นยำ และชาญฉลาดที่สุด ก่อนสิ้นวัน พระองค์มักใช้เวลาส่วนตัวไตร่ตรอง ระลึกถึงประชาชน คิดถึงความมั่นคงของแผ่นดิน และทบทวนสิ่งที่พระองค์ได้ทำและต้องทำต่อไป นี่คือช่วงเวลาที่พระองค์ดำรงเป็นกษัตริย์นักคิดนักวางแผน พร้อมทั้งเป็นมนุษย์ที่รู้จักสงบใจและถ่อมตน
เหนือกรุงศรีอยุธยาในยามเช้า แม่น้ำเจ้าพระยาสะท้อนแสงอ่อนๆ พระราชวังเงียบสงบ มีเสียงระฆังวัดกังวานเบาๆ ทหารและข้าราชบริพารเดินผ่านลานพระราชวังอย่างเรียบร้อย หลังจากทรงปกครองกรุงศรีอยุธยาอย่างเข้มแข็ง และกอบกู้เอกราชของชาติพระองค์ดำ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย แต่วันหนึ่ง เวลาของพระองค์ก็มาถึง พาพระองค์ดำทรงนอนพักในห้องพระบรรทม แสงเทียนส่องใบหน้าพระองค์อ่อนๆ ข้าราชบริพารใกล้ชิดช่วยดูแล พระพักตร์สงบ แม้พระวรกายอ่อนแรง แม้กายอาจอ่อนล้า แต่พระจิตใจของพระองค์ยังสงบนิ่ง ประชาชนและข้าราชบริพารรู้สึกถึงความสง่างามและความเมตตาในวาระสุดท้าย พระองค์ดำประทับนั่งสงบ พระหัตถ์วางบนพระขา พระเนตรทอดมองแสงเทียนและพระราชวัง ข้าราชบริพารเงียบเพื่อเคารพและเฝ้าสักการะ ค่ำคืนสุดท้าย พระองค์ไตร่ตรองถึงแผ่นดิน ถึงชัยชนะ ความพ่ายแพ้ และชีวิตของประชาชน ทุกความคิดสะท้อนถึงความปรารถนาดีต่อชาติไทย พระองค์เสด็จสวรรคต ภาพพระวรกายสงบนิ่ง พระพักตร์แสดงถึงความสงบและความเต็มใจ ข้าราชบริพารและทหารทุกคนโค้งกราบ เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคต ชาวกรุงศรีอยุธยาทั้งขุนนาง ทหารและประชาชนต่างโศกเศร้า แต่ในความเศร้านั้นคือความภาคภูมิใจที่ได้เกิดในยุคของกษัตริย์นักรบ ผู้ยืนหยัดเพื่อเอกราชและศักดิ์ศรีของชาติไทย การสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่คือการสืบทอดมรดกแห่งความกล้าหาญ ความชาญฉลาด และความรักชาติ ซึ่งตราตรึงอยู่ในหัวใจของชาวไทยตลอดกาล
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชปรากฏในจอเงินและจอแก้วอย่างต่อเนื่อง ภาพยนตร์หลายเรื่องนำชีวิตและวีรกรรมของพระองค์มาสร้างเป็นเรื่องราว ทั้งการต่อสู้เพื่อเอกราช การชนะศึกยุทธหัตถี และความกล้าหาญของกษัตริย์นักรบ ทำให้ผู้ชมได้ซึมซับประวัติศาสตร์ผ่านความบันเทิง สำหรับเยาวชนและคนรุ่นใหม่ เรื่องราวของพระองค์ดำถูกนำเสนอผ่านหนังสือและการ์ตูน ทำให้วีรกรรมและคติสอนใจเกี่ยวกับความกล้าหาญ ความยุติธรรม และความรักชาติ เข้าถึงง่ายและสนุกสนาน นอกจากภาพยนตร์และหนังสือแล้ว สมเด็จพระนเรศวรมหาราชยังปรากฏในเพลงและละครเวที ศิลปะเหล่านี้ช่วยถ่ายทอดอารมณ์และบรรยากาศของยุคอยุธยา ให้ผู้ชมสัมผัสถึงวีรกรรมของพระองค์อย่างมีชีวิตชีวา ในยุคดิจิทัล พระองค์ดำยังคงปรากฏในสื่อออนไลน์ แฟนคลับสร้างแฟนอาร์ต ทำคลิปสั้น และเล่าตำนานผ่านโซเชียลมีเดีย นี่คือวิธีที่คนรุ่นใหม่ ได้รู้จักวีรกรรมของพระองค์ พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทุกวัย เห็นได้ว่าอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งขึ้นในหลายจังหวัด อนุสาวรีย์และพิพิธภัณฑ์ช่วยให้คนไทยสัมผัสประวัติศาสตร์อย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นศิลาแลงจำลองดาบหรือเครื่องทรงนักรบ ทุกสิ่งเป็นเครื่องเตือนใจถึงความกล้าหาญ ความเสียสละ และความรักชาติของพระองค์ แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี สมเด็จพระนเรศวรมหาราชยังคงอยู่ในหัวใจของคนไทย ผ่านภาพยนตร์ หนังสือ เพลง สื่อออนไลน์ และอนุสาวรีย์ วีรกรรมและความกล้าหาญของพระองค์ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกยุคสมัย